ทำดีต้องตั้งจิต ละชั่วต้องฝืนใจ ทำดีต้องทำด้วยจิตว่าง ละชั่วทำดีล้วนได้ดี การทำความดียากเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา การทำความชั่วง่ายเหมือนดิ่งอเวจี เมื่อเจอคนมุ่งทำความดี ต้องเอากายใจเข้าช่วย ถ้าเจอคนคิดทำความชั่วต้องเตือนสอน ด้วยความหวังดี โอมณีปมีหงนะโมกงซีอิมพอสัก ทำดีต้องใจบริสุทธิ์ ทุกคนจำต้องทำความดี ทำดีเท่านั้นจึงได้ดี คนที่ทำดีพระเจ้าเกื้อ พระเจ้าเกื้อคนทำดี คนที่ทำดีไม่ได้ดี ก็เพราะกรรมเก่านั้นยังมี กรรมเก่าหมดแล้วดีย่อมได้ มีหรือทำดีไม่ได้ดี คนที่ทำชั่วไม่ได้ดี ก็เพราะฟ้าดินไม่ปราณี ฟ้าดินไม่เกื้อคนทำชั่ว มีหรือทำชั่วจะได้ดี คนที่ทำชั่วกลับได้ดี ก็เพราะบุญเก่านั้นมากมี บุญเก่าหมดแล้วกรรมชั่วติด สร้างกรรมใช้กรรมทุกเวียนดี ทุกคนจำต้องทำความดี ด้วยเหตุฟ้าดินท่านรู้ดี ฟ้าดินรู้ทั่วคนดีชั่ว ทำดีละชั่วต้องได้ดี ทำดีอย่าทำเพื่อเอาหน้า ทำเพื่อเอาหน้าไม่ใช่ดี ทำดีต้องใจบริสุทธิ์ มายาเสแสร้งใช่ทำดี ทำดีจำต้องไม่หลงดี หลงดีติดดีอาจเสียที ทำดีจำต้องมีสติ ประมาททำดีมักเสียที ทำดีต้องทำอย่างรอบคอบ รอบคอบทำดีไม่เสียที ทำดีจำต้องไม่อวดดี อวดดีถือดีไม่ได้ดี อวดดี ดีไม่ได้ ทำดีดีแล้วอย่าอวดดี คมคนทำดีกว่า ใช่แต่เพียงท่านมุ่งทำดี ทำดีต้องรู้คนเหนือดี คนที่เหนือดีไม่พาที เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือกว่า นิพพานเหนือฟ้าเหนือมวลดี ตำราโบราณสอนไว้ดี สอนเตือนไว้ทั่วให้ทำดี ตงฉินคนดีคนรู้ทั่ว คนโกงคนชั่วอเวจี ขอกล่าวเตือนย้ำไว้อีกที พระเจ้าไม่เคยทิ้งคนดี สวรรค์คือถิ่นไร้ความชั่ว นิพพานสถิตยอดคนดี